สวัสดีครับ AstroMotion นะครับผม วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาทำ Don't Laugh Challenge นะครับ
Don't Laugh Challenge นะครับ ห้ามขำนะครับผม
ครับผม
โดยเรามีเพื่อนนะฮะหนุ่มหน้ามนนะครับกัปตันนะฮะแล้วก็โอ๊ตเย่นะครับผม
ครับผม
วันนี้กติกาเรามีอะไรบ้าง
วันนี้เนี่ยเราจะหาคนที่ขำเยอะที่สุด แล้วจะต้องมาพบกับความตาย ซึ่งก็คือ
ซอส sudden death sudden death มันแปลว่าอะไร
ตายคาที่
แปลว่าตายขาที่มีหัวกะโหลกห้อยอยู่ด้วยเห็นไหมมาเดี๋ยวมาดูกันว่า
ครับผม มา ใครจะอยู่ใครจะไป
ใครจะขำ เยอะที่สุด My heart will go on
เปิดมาได้ dramatic มากจริง
dramatic มาก เหมือนไปร้องคาราโอเกะ
ไปครับ
ไม่นับไม่นับไม่นับครับไม่นับยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
โอ๊ย ทำไม่เอาโอเค โอ๊ยไปเลยหนึ่งแต้ม
โอ้ ย no
หนึ่งแต้ม
เดี๋ยวเราซ้อมก่อนได้ไหม
โอ้ย
Pirates of the Caribbean
ใครไม่ แค่อ่านชื่อก็ขำแล้ว
โอ้
มาเฮ้ยห้ามเห็นฟันนะ
Mane na Oghuvwẹvwẹ enyetuẹnwẹvwẹ ugbemugwem osas. Pardon? Come again. Oghuvwẹvwẹ enyetuẹnwẹ ugbemugwem osas. Oghuvwẹvwẹ enyetuẹnwẹ ugbemugwem osas. Your name? Osas.
ไม่ตลกเลยไม่ขำเลยสักนิด
ไม่ตลก ไม่ขำเลยนิดเดียว
แมดแม็กซ์
108 วินาทีตุ๊ด โดยพี่เอกนะครับ Hard Rocker
อ๋อ
อืม
เอาละค่ะคุณผู้ชมข่าววันนี้เป็นหน้าที่น้องแม็กกี้นะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปทัวร์กับ อย่าพูดมากสิอีโอ๊ยไม่รู้จะหาคำอะไรมาด่าอุ้ยดูแผ่นหลังนั้นสิโอ้ยเห็นแล้วน้ำลายจะไหลอ่ะแก อุ้ยเจอหนุ่มๆด้วยอ่ะเอาไปเล่นกันเลยอุ้ยเหมือน
เล่นกันโหดนะ
มาค่ะน้องแม็กกี้สโมสร
เมื่อกี้ขำเมื่อกี้ขำ
จะสอนมวยไหม
ไอเดียดีมาก
ไปเลยหนึ่งดอก ตอนนี้ห้องข้างๆคงคิดว่าเรากำลัง ดูอะไรกันอยู่
โอ้ย
ตลก
อันนี้เลยคลิปตลกสิงโตหัวเราะ ตายแน่ คลิปยังไม่ไปไหนเลยเขียน ไปเลยหนึ่งคะแนน
10 ฉากโอ้ที่ทำไปได้จ้ะนายจ๋าให้เสียงภาคโดย JCB จ้ะคือก็เข้าใจนะว่าพระเอกมันไม่มีอาวุธใช่ไหมมันก็ต้องหาอะไรมาป้องกันตัวพวกดัมเบลพวกอะไรเนี้ยแต่กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องกระตุกหัวนมกันด้วยมึงจะกระตุก
หน้านั้น
โอ้โห
โอ้ยเจ็บมาก
วันนี้เราจะมาสาธิตการหัวเราะหลาย ๆ รูปแบบครับ
เสียงหล่อมาก
หัวเราะแบบพระเอก <laughs> อืมอ่าฮะอืม <laughs> หัวเราะแบบตัวร้าย <laughs> ร้ายมาก ๆ <laughs> หัวเราะไปร้องไห้ไป
โห คำมันอั้นมานานมาก
3 คะแนนแล้วกัปตัน
คำมันอั้นมานานมากโอ้โห
โหการวางองค์ประกอบภาพของพี่นี่สุดยอดมากผมเห็นแต่หัวพี่
ไหนขำแบบพระเอก
You got me a beer. No. You want multiple?
เมื่อผู้ประกาศข่าวเสียงแหบ
เสียงแหบ
ภาคไทย
คุณสิริครับ ค่ะดิฉันสิรินะคะ เช้านี้อากาศดีมากเป็นปกตินะคะ จากที่เห็นนี่มีหมอกปกคลุมมากมาย และก็ภาพมัวเล็กน้อย แล้วมาดูทางด้านกราฟหุ้นกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้คนหลายท่านนะคะปิดปาก
มาเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับผมก็คือ กัปตันผู้นี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ ผู้แพ้นะครับกินซอส sudden death นะครับ
ตายคาที่นะครับ
ตายคาที่
มันเขียนว่า made with great karma โห
ผลิตมาจากกรรมนะครับ
สร้างด้วยผลิตมาจากกรรมหรือว่าแบบสร้างด้วยซาตานเลยนะครับผม
กรรมนะครับ
โอ้โห กรรมคนละกรรมคนละกรรมไม่ใช่
มา อ่ะ
โอ้โห
อันนี้นี่ส่งตรงมาจากนรกชั้น7
โอ้โห 1 2 3
เหี้ย เผ็ดไหมเผ็ดไหม
มันเห็นไปขนาดนั้นเลยเหรอเรามาลองกินไหม
เฮ้อ
กล้าเปล่า
กล้าสิครับ
กล้าเปล่า
มา
เดี๋ยวไปด้วย
เผ็ดเผ็ดถึงหูเลยอะ
ตายทันทีคาที่
อ้าว อ้าวโอ๊ย
เผ็ดไม่พอเปรี้ยวด้วย
อันนี้ปิดแล้วใช่ไหม
ปิดแล้ว โอ๊ยพอ ปิด ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์เยอะด้วยนะครับผม
ปวดท้องไม่ไหวแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ทำอะไรก็บอกครับ
เราคงไม่เจอกันคลิปหน้าแล้ว
<laughs> บาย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  บายบายทำอะไรไปไหน
ไปห้องน้ำก่อน ขี้แตกแล้ว